สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาพาเพื่อนๆมาดูรถ เอ็ม จี สี่ มาลงแล้วครับ สิบ คันครับวันนี้ใครสนใจรีบทักมานะครับโดยเฉพาะคันสีฟ้าหลังคาดำและที่สำคัญครับมีสีดำและสีขาวมาพร้อมด้วยนะครับใครสนใจก็รีบติดต่อทักลิงก์ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วท่านจะได้โปรโมชั่นดีๆจากหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาแน่นอนและที่สำคัญครับอุปกรณ์มาครบครันมาพร้อมอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟิล์มไม่ว่าจะเป็นตัวชาร์จไม่ว่าจะเป็นตัว Home Charger ติดตั้งฟรีนะเพื่อนนะอย่าลืมนะรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มอเตอร์ขับหลังตัวนี้ขับสนุกมากๆการันตีจากนักแข่งหลายๆท่านที่ได้ไปลองกันมาแล้วและที่สำคัญครับใครกำลังมองหารถไฟฟ้าสีฟ้าแบบนี้รีบมานะครับเดี๋ยวจะหมดก่อนไม่ไม่บอกนะไปแล้วสวัสดีครับ